สวัสดีครับเพื่อนๆสายบรรทุกทุกๆคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมผลงานของอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ วันนี้เราวางเพลาลอยให้กับรถ Isuzu All New ครับ คันนี้รถของลูกค้าเพลามีปัญหามาหรือว่าเพลาร้าวมานะครับ ลูกค้าตัดสินใจเปลี่ยนเพลาลอยดีกว่า เพื่อเอาไปแบกงานหนักและใช้ให้ทนให้นานกว่าเดิมนะครับเพลาลอยหัวสั้นนะครับ เป็นเพลาลอยแขนยาว 31นะฮะใส่กระทะขอบ 15 กว้าง 7.5 นะครับ เป็นกระทะของบอยนะฮะ นี่ครับให้ดูล้อไม่ออกนะฮะอย่างนี้ไม่ต้องกลัวถูกจับนะครับ สวยงามครับล้อไม่ออกนี่ฮะ เพลาลอยชิ้นนี้เป็นเพลาลอยงานสร้างนะครับ จะพาเพื่อนๆมาชม เพลาลอยงานสร้าง มีดามบนดามล่างเรียบร้อยนะครับ เสื้อเพลาหนาแข็งแรงรับประกันให้ครับเพลาลอยมีเบรกมือมี ABS นะครับ ตอนนี้เราเอารถออกมาลองดูนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องไฟโชว์นะครับโชว์หรือเปล่าเบรกเท้าเบรกมืออยู่ดีไหมนะครับ เพลาลอยงานสร้างจะแข็งแรงครับเพราะว่ามีการดามบนและดามล่าง นี่ฮะดามบนดามล่างเสื้อเพลาจะหนา และแข็งแรงมากนะครับ เหมาะแก่การใช้งานหนักนะครับตัวเก่าของลูกค้าทนไม่ไหว ลูกค้าใช้งานหนักแล้วก็เสื้อเพลาร้าวนะครับ เราก็ปรับแต่งให้ครับ ใส่เพลาลอยหัวสั้นแขน 31 ส่วนแป้นแหนบนั้นลูกค้ามีแป้นแหนบอยู่แล้วนะครับ เราเอามาทำการเพิ่มสกีเข้าไป ทำให้ครบชุดครับ สกีจะเป็นตัวรองรับกับถนนป้องกันสาแหลกขาดได้นะครับ ลูกค้ามีชุดแหนบมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ปรับแต่งเพิ่มเติมสกีเข้าไป ครั้งละ1ชิ้นเปลี่ยนสแลกใหม่ ตัวนี้ก็เปลี่ยนสะดืออะไรให้ใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าถอดเพลาออกมานั้นสะดือของลูกค้านั้นขาดด้วยนะครับ น่าจะเป็นแหนบ6ล้อครับแหนบชิ้นนี้นะครับ ใช้แหนบ6ล้อเขาใช้6ล้อแค่3แผ่น ก็รับไหวครับระดับ4ตันนะรถไม่ได้ย่อนะครับรถทรงเดิมๆอย่างเงี้ยก็สบายๆสำหรับ4ตันอ่ะโอเค เราก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ เพลาลอยแขนยาว31นะฮะ น่าใช้มากครับ สัดส่วนกำลังดีนะฮะ แผงเบรกก็ไม่ชิดแป้นแหนบจนเกินไปล้อก็ไม่ชิดแป้นแหนบจนเกินไปคันนี้แป้นแหนบเขาสูงนะครับเพราะว่าเขาใส่แหนบแค่3ชิ้นน่าจะเป็นแหนบ6ล้อครับชุดนี้นะครับ อ่ะโอเคล้อก็ไม่ออกนะครับสวยงาม เดี๋ยวนี้ไม่มีใครชอบล้อออกแล้วครับ <laughs> อยากจะย่อเตี้ยล้อหมดซุ้มกันอย่างเดียวนะครับเพลาลอยแขนยาว31นะฮะล้อไม่ออกด้วยกระทะ15นะครับเน้นแบกหนักก็ใช้ยาง15ใส่กระทะ15นะครับ สวยงามวิ่งวิ่ง เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะติดตั้งเพลาลอยนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ อู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ สำหรับรถที่ใช้งานหนักนะครับ ก็ควรใช้เพลาลอยนะ เพลาลอยก็ควรที่จะต้องมีเบรกมือมี ABS ด้วยนะครับ รถเนี่ยในขณะที่ 4-5 ปีแรกก็ยังไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่ารถเราไม่มีเบรกมือในอนาคต 5-6 ปีแล้วจะไปตรวจสภาพตรวจไม่ผ่านนะครับ เพลาลอยก็ต้องมีเบรกมือไว้ แล้วถ้าจะให้ดีนะครับ สายเบรกมือจะอยู่ตรงนี้นะครับ สายเบรกมือก็จะเข้าไปปกติ เบรกมือ ก็อยู่ตามปกตินะครับ เพลาลอยที่เป็นเพลาลอยของรถรุ่นใหม่ๆ ก็จะต้องมี ABS เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ใส่ ABS เข้าไปด้วยก็จะดี จะได้จบปัญหานะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็จะลองขับขี่กันนิดนึง เพราะว่าเราทำรถเพิ่งเสร็จนะครับ จึ๊บจุ่ม อ่ะโอเค ไฟ ABS ไม่มีโชว์นะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ลองเรื่องระบบเบรกเท้านะครับ เบรกเท้าอยู่ดี จึ๊ก เห็นไหมครับ เบรกมือก็อยู่ดีนะครับ เบรกมือก็มีนะ ตั้งไว้ในองศาที่เหมาะสมนะครับ เบรกมือก็อยู่นะครับ ให้ดูออกรถอืดนี่ฮะ อืด ออกรถแล้วเหยียบคลัตช์ออกรถแล้วเหยียบคลัตช์อย่างเงี้ยอยู่นะครับ เบรกมือเราก็อยู่ใช้ได้นะครับ โอเค เราก็จะทดสอบในการวิ่งกันนิดนึงนะครับ เพื่อให้รู้ว่าไฟ ABS นั้นไม่โชว์นะครับ วิ่งได้ตามปกติ คือผมแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ถามมากันว่ารถผมเนี่ยไปวางเพลาลอยแล้ว ทำไมถึงไฟ ABS มันโชว์ แล้วจะทำให้ไม่โชว์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องใส่กล่องหลอกนะครับ การใส่กล่องหลอกนะฮะมันก็จบแหละครับ แต่ว่ามันจบได้แค่ชั่วคราว ถ้ากล่องเสียอีกเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งเปลี่ยนอีกนะครับ ดังนั้นถ้าจะให้ดีนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำ ABS ตรงรุ่นดีกว่า ให้ทำ ABS ใส่ให้มันเป็นปกติดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะใช้ได้ยาวเลย เราทำทีเดียวแล้วก็ใช้ได้ยาวนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราใส่กล่องหลอกแล้ววันนี้พรุ่งนี้อีก2 ปีข้างหน้ามันจะไม่เสียมันเสียนะครับ บางคนเนี่ยใช้กล่องหลอกเนี่ยไม่จบง่ายนะครับ แล้วก็เรื่องเข็มไมล์ก็ขึ้นเพี้ยนนะครับ มันมีหลายอย่างเลยที่ระบบมันจะฟ้องขึ้นมาเพราะรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยโอ้โหระบบเขาเยอะมาก พอกล่องเสียหน่อยนึงก็ไฟนู่นโชว์ไฟนี่โชว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นปัญหากวนใจยิ่งสำหรับ All New ด้วยนี่ก็ต้องบอกว่า ถ้าเราใส่กล่องแล้วกล่องเสียขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่ามีไฟโชว์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ ABS หรือไฟลุกเครื่องต่างๆ นานาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้รถเนี่ยเร่งไม่ค่อยขึ้นก็มีนะครับ มีผลกระทบตรงนั้นด้วยนะครับ อันนี้ก็วิ่งได้ตามปกตินะครับ ก็ขับได้วิ่งได้ตามปกติ หลังจากวางเพลาลอยเสร็จไปแล้วนะครับล้อไม่ได้อยู่ในองศาเดิม ก็ลูกค้าก็กลับไปตั้งศูนย์อีกรอบหนึ่งก็จบนะครับ เพราะว่าล้อของลูกค้ามาทางนะครับล้อตัวนี้ไม่ทางแล้วนะครับก็ถ้าจะให้ดีก็ไปตั้งศูนย์อีกรอบหนึ่งนะครับ วิ่งได้นะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้ว เราก็มาทดสอบรถให้ลูกค้าได้ดูกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคันนี้ส่งงานตอนช่วงเที่ยงนะครับ เบรกอยู่ดีนะครับ แต่ผมไม่เบรกจึ๊กหรอกฮะ <laughs> เดี๋ยวดอกยางของลูกค้าสึกหมดครับ เพราะว่ามันเป็นถนนพื้นปูนเนาะ โอเค และเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยก็ติดต่อมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลาลอยโรงงานทั่วไป เพลาลอยยี่ห้อไหนอยากได้ก็ติดต่อเรามาได้ เราสามารถซื้อแล้วก็เอามาวางให้กับท่านได้ หรือจะเป็นเพลาลอยงานสร้างแบบคันนี้ก็ได้นะครับ เน้นที่จะแบกงานหนักก็ใส่เพลาลอยจะดีกว่านะครับ ที่นี่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ ฝากด้วยครับ อยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ